มาดู
เปิดเรื่องทำครับ
ไหว้สักการะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรครับ ก่อนที่จะออกฝึก ยิงอาวุธประจำกาย ยิงอาวุธประจำหน่วยครับ
นายหารทำมันจะหักนะแล้วไม่ต้องทำทำนะครับสามารถนายหารครับ ทำความเคารพผู้บังคับการต่อสู้ชายที่หนึ่งตรงหน้า ประหยัด ยกอก อึ๊บ มือลง
สำหรับ การฝึกในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการฝึกนะครับที่ ใน ของพวกเราที่ผ่านมา พวกเราทำให้ผู้พันเห็นแล้วว่าพวกเราสามารถปฏิบัติได้ ได้ดีดีมาก ประสบผลสำเร็จมาโดยตลอด ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผู้พันหวังว่าพวกเราจะทำได้ดีเหมือนครั้งที่ผ่านมา สิ่งที่อยากให้เน้นย้ำก็คือขอให้เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยขององค์บุคคลเป็นหลัก ภารกิจจะสำเร็จได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้พันคือกำลังพลพวกเราทุกคนต้องกลับมาด้วยความปลอดภัย ผลการยิง หรือว่าผลการปฏิบัติต่างๆเป็นอันดับรองลงมา ขอให้ ผบหมวดผบร้อย ควบคุมการปฏิบัติ ให้กำลังพลของเราอยู่ใน อยู่ในความปลอดภัยเป็นเป็นเป็นอันดับแรกนะครับ ผู้พันไม่อยากพูดว่าขอให้พวกเราโชคดีเพราะว่า โชค มันมามันมาทีหลังการเตรียมการของเรา พวกเราเตรียมการค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นปืน อาวุธปล่อย หรือแม้กระทั่งความพร้อมองค์บุคคล ผู้พันมั่นใจมากมั่นใจมากว่าครั้งนี้ การฝึกของเรามันต้องประสบผลสำเร็จเหมือนครั้งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแล้ว เราไปแสดงให้กองพันอื่นๆผู้บัญชา รวมไปถึงผู้บัญชาระดับกองทัพเรือผบทรผบสูงสุด และคนภายนอก ให้เขาเห็นว่ากองพันต่อสู้การที่ยี่สิบหนึ่งสามารถปฏิบัติตามภารกิจต่างๆที่ผู้บัญชามอบหมายและที่ทุกๆคนคาดหวังได้เป็นอย่างดี ขอให้ ผลครั้งนี้เป็นไปตามที่เรามุ่งหวังและก็เจอกันในสนามนะครับเชิญ
หน้า ยกอกอึ๊บ มือลง
นะครับ
น้อยต่อสู้การขออนุญาตเข้า ฝั่งทั้งหมดขึ้นรถ ขึ้นรถ ทุกส่วนเมื่อขึ้นรถพร้อมแล้วให้
วันนี้เป็นการเคลื่อน กำลังครับ เข้าที่ตั้งยิงครับ ฝึก ยิงอาวุธประจำหน่วยนะครับ ภาคกองทัพเรือครับ
อ่าทุกคันนะครับ แล้วติดเครื่องเปิดไฟครับติดเครื่องเปิดไฟ ไฟด้วยนะครับ
เราจะทำการยิงในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ
อ่าติดเครื่องเปิดไฟ เครื่องเปิดไฟ
หลังจากที่สักการะขอพร จากเสด็จเตี่ยนะครับ
เปิดไฟด้วยนะเปิดไฟ อ่ารถในขบวนนะครับเปิดไฟด้วยนะครับเปิดไฟ
เสร็จแล้วนะครับ รับโอวาทจากผู้บังคับ
ติดเครื่องเปิดไฟ
หน่วยนะครับ ผู้บังคับกองพันเสร็จแล้วก็ เคลื่อนขบวนครับ เข้าที่ตั้งยิง ตอนนี้ผู้บังคับกองร้อย ผู้บังคับหมวด ควบคุมการปฏิบัติในการขึ้นรถ
รถในขบวนให้เปิดไฟด้วยนะครับ
เตรียมออกเดินทางครับ
อาจจะไฟไม่ติดพี่พี่หน่วยบางบางการอาจจะไฟไม่ติด
การฝึกยิงอาวุธ
รถให้เปิดไฟด้วยครับรถขบวนให้เปิด
ของกองพันต่อสู้อากาศยานที่ยี่สิบเอ็ดครั้งนี้นะครับ จะประกอบด้วยปตอสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรปตอสี่สิบมิลลิเมตรและอาวุธปล่อยนำวิถี อีกราเอส นะครับ เป็นอาวุธประจำหน่วยครับ ออกเลยไหม
เดี๋ยว ค่อยๆไม่ต้องรีบ
อ่า
ออกเวลาได้เรียนออกเวลาที่ออกเวลา
กล้าเอส ครับพบกันที่สนามฝึกครับผม